ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
เออ เออเอยสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหมดวันนี้จะถ่ายทอดสดชกมวยไทย มวยไทยยอดฮิตไทยประกันชีวิตนะเขาจัดให้ มวยไทยมรดกโลกเป็นมรดกของคนไทย งั้นเชิญพบกับฝ่ายน้ำเงิน ขอเชิญเดินออกมาได้ ออกมาออกมาได้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าอยู่กับพระเจ้าตามานานหลาย
เฮ้ยแกเป็นมวยไทยไม่มีพระเจ้าตา
เอ้าไหนใครว่าเล่นจันทโคลบไง
โอ้ยเวลาเล่าเรื่องแกก็ไม่ฟังสั่งแกเหมือนสั่งขี้มูกใส่ แกเป็นมวยไทยฝ่ายน้ำเงินเฮ้ยมานี่เดินเข้ามาใกล้ๆเป็นมวยฝ่ายน้ำเงินทำไมใส่กางเกงแดง
กางเกงน้ำเงินไอ้ฝ่ายแดงมันเอาไปใส่
อ๋อแล้วเจอฝ่ายแดงมั่งไหมล่ะ
เฮ้ย โอ้เคยเจอมันทีเมื่อปีกว่า
เออ
เห็นว่ามันไม่สบาย
ไม่สบายอยู่ไม่รู้ว่าร้องอะไรนักหนา
เอาแล้วแกพาฉันล็อกอะไร
โอ้ยเรียกฉันสักทีสินะเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วไม่ได้เล่นอะไร
โอ้ย โอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ย
มาแล้วฝ่ายแดง
เอาเอาเชิญ
นี่ไงกางเกงน้ำเงินที่มันขโมยเอาไปใส่
เออทำไมถึงเอากางเกงเขามานุ่ง
อ้าววันนี้ลุงมาทำอะไร
อ๋อมารับลูกกลับจากโรงเรียนครับ เล่นสักป้าบจะดีไหม
ใจเย็นๆนี่เขาเป็นนักมวยฝ่ายตรงข้าม
โอ้ยฉันไม่อยากทำละคนแก่ตาย
นักมวยทั้งคู่ดูฟิตจัดเดี๋ยวขอถามประวัติก่อนได้ไหม
อ่ะ
ชกมากี่ครั้ง
แปดสิบครั้ง
เป็นยังไงมั่งแต่ละครั้งเป็นยังไง
แพ้คะแนนสองครั้งขอบอก
นอกนั้น
แพ้น็อกเข้าตลอดไป
โอ้ย ชกมากี่ครั้ง
โอ้ยต้องหลายครั้ง
เอ้าเป็นไงมั่ง
เล่าให้ฟังก็ได้
เอ้าครั้งที่หนึ่ง
เกือบชนะ
ครั้งที่สองละ
ชนะไม่ได้
โอ้ครั้งที่สาม
นี่ก็เกือบชนะ
อืม ครั้งที่สี่ล่ะ
ชนะไม่ได้
ครั้งที่ห้า
ไม่ชนะเขา
ครั้งที่หกเล่า
เขาชนะไป
โอ้ยชกกี่ครั้งแพ้ทุกครั้ง แล้วยังจะมาคุยอยู่ได้
เออ
เราเรื่องน้ำหนัก
อ๋อเจ็ดสิบเก้า
เออแกเล่า
เท่าเขาก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่ให้เท่ากันเอองั้นฉันหนักเก้าสิบเก้า
เออ เออเออตามใจเนี่ยว่าไงเขาเพิ่มน้ำหนัก
เออมันอยากจะหนักก็ให้มันหนักใช่ตาย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นงั้นเริ่มชกกันเลยจะดีกว่ามามาฟังกติกาหรือจะฟังกติไก่
เอากะโอ้ยไม่เอากะติไก่ฉันจะเอากติกาเอากติกาไม่เอากติไก่
เออ
ฉันจะเอากติไก่ไม่เอากติกาเออไม่เอากติกาฉันจะเอากติไก่
เออ
โอ้ยกติไก่ไม่เอาเอากติกา กติกาไม่เอากติไก่
เออ
ฉันจะเอาละกติไก่ไว้
โอ้ ย จะได้ชกกันไหมเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยฟังฟังฟังกติกา ฟังฉันว่าจงจำไว้เนี่ยเราเป็นนักมวยอาชีพเดียวกันเราอย่าไปต่อยกันเข้าใจไหม เราเป็นนักมวยต้องรักกัน รักกันเข้าไว้เป็นนักมวยด้วยกันเนี่ยรักกันดีกว่า เราต้องสามัคคีกันไว้ ขืนต่อยกันไปเจ็บตัวเปล่า อาชีพของเราเป็นมวยรู้ไหม
ครับ
บางคู่ต่อยกันหูตาแตกไอ้พวกนี้ก็แปลกไม่รู้เป็นมวยกันทำไม
โอ้งั้นเราเป็นนักมวยไม่ต้องต่อยกันเอ้ากลับบ้าน
ไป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 
เออเฮ้ย
อะไร
ไปนี่ฉันต้องสู้แล้วต่างคนต่างสู้
เออ
เออ
ทำไมให้สู้แล้วเราจะอยู่ไปทำไม
ใช่
ไปไป
ฉันเตือน ก็เตือนแล้วนะอย่ามาว่ากันอยากจะชกกันก็ชกกันไป ยกที่หนึ่ง เอ้าชกกันเองเริ่มชกได้ฝ่ายแดงต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยขวาฝ่ายแดงเตะซ้ายน้ำเงินเตะขวาฝ่ายน้ำเงินเตะขวาแดงเข่าซ้ายน้ำเงินเข่าซ้ายแดงต่อยขวา ต่อยขวาต่อยขวา หมดยก
โอ
โอ้
ย
ย
ยังไม่ได้โชคนี่แกพากอะไร
โอ้ยนี่จะชกกันก็ไม่ชกแกเรื่องมากมาปล่อยให้ฉันพากคนเดียวอยู่ได้
ฮะ
มายืนกันให้หมดยก ถ้าหากไม่ชกกลับบ้านไป
เอาครับ
เออเออเอากลับ ก็กลับ
สวัสดีครับ
เอ้าชกได้ อืม น้ำเงินต่อยซ้าย
จะต่อยขวา
แดงต่อยขวา
โอ้ยจะต่อยซ้าย
โอ้น้ำเงินเตะซ้าย
จะเตะขวา
เอ้าแดงเตะขวา
โอ้ยจะเตะซ้าย
น้ำเงินฟันศอก
ไม่ได้เอามีดมา
แดงแทงเข่าขวา
โอ้ยเข็มฉันมีซะที่ไหน
โอ้ย ชกได้ หมดยก ชกได้เอา หมดยก ยกนะ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเพลงหมดยกหมดยกเดี๋ยวเพลงหมดยกหมดยกแล้วพวกท่านจะชกกันได้ยังไง
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
เฮ้ย
เอ้า ดูเจ้า
ไม่ใช่หมดยกหมดเวลา
กว่าจะหมดเวลาเกือบหมดอายุแล้วเนี่ย
เอาสัปดาห์นี้หมดเวลาครับคุณพระช่วยครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ